สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้ พระผงสุพรรณ นะครับหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ นะครับปลุกเสก ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พร้อมกล่องเดิม นะครับกล่องเดิมครับวิชั่นพลาสติก นะครับนี่ฮะกล่องเดิมพวกกล่องเดิมพวกเนี้ย นะครับผมชอบ ดูแล้วเขาคลาสสิกดูแล้วเขามีเสน่ห์ นะครับ ก็ มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่ผมถืออยู่นี่คือพิมพ์เล็ก นะครับปีหนึ่งสองนะฮะปีหนึ่งสองไหนมาดูเนื้อกันสักหน่อย นะครับ ผมว่าเป็นผ้าที่น่าใช้นะ นะครับผ้าลึก นะครับผ้าลึกปีลึก นะครับออกวัดหนองบัวทองนะครับสามชุกสุพรรณบุรี นะครับ เห็นไหมฮะ วัดหนองบัวทองสามชุกสุพรรณบุรีแต่หลวงพ่อมุ่ยเสกนะครับไม่เป็นไรใช้ได้หลวงพ่อมุ่ยเสกเหมือนกัน นะครับผมว่าเป็นพระทางเลือกนะ นะครับก็เป็นพระเนื้อผง นะครับเนื้อผงดำๆอย่างนี้ก็เป็นพวกผงใบลานผสมพวกผงฤาษีเก่าอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ พระดูง่ายนะครับมีกล่องเดิมด้วย นะครับแล้วก็ราคาเล่นหาผมก็ยังถือว่าไม่ได้แพงอะไร นะครับแต่เป็นพระที่น่าใช้คือถ้าเรา เราไม่มองตรงที่ว่า เอ่อต้องเล่นจำเป็นต้องเล่นของแพงเนี่ย นะครับจริงๆแล้วเกจิหลายๆท่านเนี่ยนะครับปลุกเสกไว้เยอะมากเลย นะครับปลุกเสกไว้เยอะมากเพียงแต่ว่า ราคาเนี่ยราคาอาจจะแตกต่างกันเยอะมาก นะครับอย่างผงสุพรรณเนี่ย นะครับพระผงสุพรรณพ่อมุ้ยดอนไร่เนี่ย นะครับก็เป็นพระทางเลือก นะครับสามารถที่จะเอาห้อยได้ นะครับใช้ได้เลยเหมือนกัน นะครับแล้วก็พวกนี้น่าเก็บ นะครับมีกล่องเดิมด้วยผมได้มาพร้อมกล่องเดิมเลย นะครับมีกล่องเดิมเห็นแล้วผมชอบนะ ผ้าอะไรก็ช่างนะครับที่มีกล่องเดิมๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วผมเห็นแล้วผมก็ซื้อตลอด นะครับซื้อตลอด นะครับเพราะว่าเรา เราเราดูแล้ว เอ่อ ได้ความเดิมดิ นะครับได้ความเดิมดิ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาพระผงสุพรรณนะครับ หลวงพ่อมุ้ยดอนไร่นะครับปลุกเสกเป็นพิมพ์เล็ก นะครับเป็นพิมพ์เล็กปีหนึ่งสองนะ นะครับปีหนึ่งสองลึกอยู่นะครับเอามาให้ชม เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะครับผมจะได้อะไรมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ